ทีบนี้ที่พิเศษพี่น้องไปขายไปส่งสมุนไพรพี่น้องแต่ใส่รถอีแท็กพี่น้อง <laughs> บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ยิ้มแน่
เอามือก่อนอันนั้นไว้
ฮี่อะไร เป็นไงพี่น้อง โอ้เล็กช่องอีก ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว <laughs> ทีมงานพี่น้องทีมงานไปแบบอยู่ไสก็ไปพี่น้อง อันนี้อยู่ อยู่หน้าจังก็หน้าพลอย หน้าซอยพี่น้องเมืองยังวะเมืองไซบุรี นี่พี่น้องมาทุกแขวงทุกเมืองพี่น้อง อืมบ่ว่าที่อยู่หนใดเนาะแห่งใดของประเทศ ไปได้ทุกที่ กับทีมงาน กิฟฟรีนพี่น้อง เพิ่นลงห้วยพี่น้อง ย่างขึ้นมาทางขัว เพิ่นมีขัวพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้อง ห้วยเป็นห้วยพี่น้อง ธรรมศาสตร์ ในครัว เพื่อพี่น้อง
มาเที่ยวโอ้ยแม่ขี่น้ำบ่ได้หนทางเลยนะแม่ยาก
<laughs>
แม่บอกโลด
สิไปเที่ยวใช่สิเขาไปเที่ยวอยู่ในเมือง
มันมีบอดไปหลายเด้อแถวบ้านน้อง
ไป
อ่านเห็นบอกครัวเขาข้ามบอกงามหนึ่งวิวน่ะ ซับกับไปเที่ยวเนาะอันบ้านเขาข้ามเป็นครัวงามกันดิ
อันยามนั้นกะโอ้ขึ้นเถอะผู้เออ
สะพานแขวน
ฮะ
เขาเรียกสะพานแขวน
แม่มันเรา แต่นึงมา
บรรยากาศพี่น้อง
อันนึงแล้วแต่แม่อยู่
น้องแม่สุเจ้า
พี่น้องเขา
เบิ่งพี่น้อง
มันว่านั่นนี่ได
อ้าวไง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 งอง
แล้วบัดนี้ บัดนี้เราผู้อาย
บรรยากาศพี่น้อง
บ่บ่แบบบ่ใส่ใจนะแบบว่าเออฮักฮักแต่แบบใส่ใจ น้องชายเราเว้ารอเจ้าสามปีว่าเขาพอใจ
บ่ลุงให้อยากได้อยากเอามือนี้ก็ได้อยากเอามืออื่นก็ได้ลุงนี่
ผู้ลูกนี่ ผู้อายนี่เหรอ
ลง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 ลูกลง
โอ้ยงานรุดแล้ว
นี่เอาลงนี่เด็กรักไหนรักไหน รักยัง
สบายดีพี่น้อง ป้องไป สุขุสุขคนเนาะลุงป่ามา ที่หักแพง มื้อนี้ก็พบกับบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้องตามเคยเป็นมื้อที่สอง อืมกำลังสิออกไป ส่ง สินค้ากับคุณภรรยา ทีมงานพี่น้อง
ใส่ ทายาก่อน
นั่งรถอีแท็ก
คอยทางบ๊ายบาย
พี่น้อง ทีมงานทีมงาน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไปเลยพี่น้อง นั่งรถอีนั่งรถอีแท็กพี่น้องนั่งรถไถ ไปอีกแล้วพี่น้อง
ไปไหม
ไปถ่ายได้บนนึงได้ปัดกี่ปุ่นมาเด้อ โอ้ยเอาเสื้อแล้วปัดกี่ปุ่นเนาะ
ผมมีบนปัด
พามาจังเงินครับอ่า
ไป
โอเคสามารถ
ไปพี่น้อง
เคยทาง
ไปน้ำกันพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง
จับดีทำไมเด้อโอ้ยทำไมเด้อ
ครับ
ไปเลยพี่น้อง ติดตามมันกันเด้อพี่น้องเด้อเออ ทีมงานพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลาวพาไปแบบทริปพิเศษอีกพี่น้องทริปหนึ่ง อ่า ไปส่งสินค้า
ตาย
เอาไงดี
คุณเห็น
กระเป๋าเงินมาแล้วปะ
ค่อยๆไปในเรื่องลูกเอ้ยเต็มที่อยู่ข้างหลังได้ลูกเอ้ย
แม่เลยลูกนางนั่นปนาแม่แม่เพื่อนพี่แม่เลยเขาขับรถไปกันค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ กันเลยเรากันไปบ่
แม่ง้อเราเลยล่ะ
มาแต่ใกล้
ออกรถกับพี่เฮฮาฮะ
จะเอาไปเคยกระดอง
เคยเด้อเคยซื้อเคยเด้อเคยเด้อเคยเอ้ย เคยใหญ่เคยใหญ่หรือเคยน้อยเดี๋ยวนี้
โอ้ยพี่น้อง มาใส่กัน ตักส่งผมเกียรติ
เอาเมียนถู
เนาะม่วนได้พี่น้องม่วนมื้อนี้
อีกลงมาสัก
เพิ่นไปพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องติดตามมันกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮะกดติดตามให้ บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อพากินพาเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าสิไปแบบผจญภัยพี่น้องนะ บ่าวลาวให้เบิ่งวิธีเพิ่นไปเนาะไปแบบใดแบบใดหนทางพี่น้องนะติดตามพี่น้องกันพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งหนทางพี่น้อง ทางไป พี่น้อง นี่ ไปใส่มานี่
ขายเครื่อง
ขายเครื่องพี่น้อง
ส่งเครื่องกิฟฟรี
ส่งเครื่องกิฟฟรีนอยู่ไส
บ่ฮู้
อยู่บ้านบ้านนาซอย
บ้าน
บ้านนากอย
บ้านนาเตยบ่
บ้านนาเตย
แม่บ้านยังแม่ทัดไปนี่บ้านยัง
พาสิพาไปนี่บ่
โดย
บ้านเลยกลายไปโน่นกระแต
โนนตะเต้ เมืองตะเต้
เมืองใดแขวงใดแม่
กับเมืองเซบังไพนี่แหละ
เมืองเซบังไพแขวงคำม่วน ไปแล้วพี่น้องมื้อเป็นมื้อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เออ มื้อที่สอง
มื้อนี้เว้าลาวกับแม่น้อยบ่ยังอีกบ่มื้อนี้
ย่างก็เด้อมันนักมันนักสิย่างก่อน
บอกเป็น
บ่แม่นแต่ว่าแม่น้อยแม่พรรถรถ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพิ่น
เลี้ยงคนเอาค่อย
นี่พี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่เป็นห้วยพี่น้อง
วัดเขาได้ดีแล้วเขาลืมค่อย
นี่ห้วยพี่น้อง เฮาบ่กล้าขับขึ้นไปทางครัวพี่น้องเขาเลยลงมา
อันนั้นไปแก้
ห้วยพี่น้อง
แก้ไม่เงินไม่ซานแก้นั่นมันเขาได้ดีแล้วเขาให้ไปเบิ่งหัวหน้าค่อยแต่ย่าค่อยจะย่าเต็มหน้า เออน้ำช้าง
เบิ่งนี่พี่น้อง แบบผจญภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่เด้อ เป็นที่พิเศษพิเศษเลยน้อยหนึง อ่า โอ้ย บ่าวลาวจะพาให้ชม หนทางเนาะถนนหนทางไปนะพี่น้องเนาะ ต่อจากทริปเมื่อวานนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออเขาบอกนางดอนไป มือสุดท้ายเด้
เถื่อเถื่อไปแล้วนี่ผูกพันกันอีกก็มี
เอ้า
พี่น้อง พี่น้อง ผู้เพิ่นผู้ยังวะผู้ยังวะ ผู้หินตั้งพี่น้อง
แล้วผัวเราดีเลย
เออแล้วพอดีแล้วก็อย่างได้ไปได้เด้อันละมาพวกปีใหม่เด้มาปีใหม่เด้เราอยู่เวียงไหมเอาไปเวียงเด้ แล้วมายามเราก็มาเลย
ปวดไม่ได้เนาะเออไม่ปวดได้บ่ถอนปวดหน่อย แล้วมีอะไร ขอให้ล่างและสวยยันมาหาเพลง
โซเลกันพี่น้อง
ต้องล่าง ลาง
เออ
ลูกล่ะ
ดองมันโซเล่กันพี่น้อง
เออเจ้าเป็นยาดีแล้วเออชุดดีจีแล้วจะหันตังกันมา
นี่ดอง
เจ้าหันนั้นสี่พันเออเจ้าที่กินเนาะเออโอเคเจ้าได้มามาหน้าอีก
นี่นี่นี่อีกดองหนึ่ง
ไปกินชุดอันนั้นเอ็มร้อยบอก
ฟังดูลองบอก
จักปานที่ชุดหนึ่งห้วย
อะดองนี่เนาะ ดองน้อยนี่เพิ่นจะได้แต่เงินเพิ่น
ก็ไม่ได้ได้แต่เงินมาก็มีได้ได้น้ำละว่าจากมามาไกลๆบัดมายินมายามผัวเขาก็ให้ละบัด
เออ เออมาเล่นมายากะมันมาซื่อๆบ่มีหยังกะสีข้าวให้กูกินซะมาบอก
แล้วไม่ผัวก่อนมีกล่องมีคลิปบ่
นะ
เพื่อไปดูแทงท่านังซี่
อ้าว
เนี่ย
ค่ะจ้าในเมือง
ไปโลดไปโลด อย่าเพิ่งเลี้ยวที่โอ้ เลี้ยวไว้ก็แล้ว เกือบขึ้นนี้นี่
พี่ ข่าว ปลูกไม่ได้ยากเด้อเห็นบ่ เห็นบ่ แม่พรกับผัวเราบ่มักปากเรามักปาก คือเฮาก็มักปากผัวเฮาก็บ่ปานใด
เด้อ
เช็ดสิ
บ่
เสื้อเขามันเปื้อนแล้วบ่
บ่บ่ได้เช็ดได้จังซี่
ทำไมแฟนเนี่ย
นี่พี่น้อง หลังคาเฮือนเพิ่นพี่น้องเอาไม้แป้นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็บ นี่ไงแม่ต้นนี้งาม
นี่เนาะ เพิ่นใช้ไม้แป้นพี่น้องไม้เอาไม้เอาผ้าผ้าเฮ็ดเป็นหลังคาเฮือนพี่น้อง หมู่บ้านเพิ่น หมู่บ้าน โนน กระแต เล่าเพิ่น
แน่แน่งามนี่